แจ้งข่าว แจ้งข่าว ก่อนจะไปรับฟังข่าวสาร ฝากกดไลค์ กดติดตามช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
กระทรวงการคลังมีการโอนเงินช่วยเหลือให้กับกลุ่มที่ตกหล่นและยังไม่ได้รับการช่วยเหลือใดๆ โดยจะเป็นการโอนเงิน สามพัน บาทเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ให้กับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนจำนวน หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ล้านคนนั้น ล่าสุดนายธนากรหวังบุญคงชนะเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้ออกมาอัปเดตเรื่องการรับเรื่องราวร้องทุกข์ที่กระทรวงการคลังและทั่วประเทศจากกลุ่มคนที่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือว่ากระทรวงการคลังยังคงเดินหน้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่องในส่วนของการรับเรื่องราวร้องทุกข์นั้นขณะนี้ทางคลังได้รับเรื่องมากกว่า สอง ล้านฉบับซึ่งสำนักงานเศรษฐกิจการคลังได้ดำเนินการตรวจสอบคัดกรองใกล้จะเสร็จทั้งหมดแล้วกระทรวงการคลังจะหามาตรการช่วยเหลือต่อไปที่ผ่านมาในช่วงแรกของการจ่ายเงินเยียวยาช่วยเหลือ ห้าพัน บาทตามโครงการเราไม่ทิ้งกันอาจจะขรุขระบ้างแต่สุดท้ายทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยหลังจากรัฐบาลเริ่มคลายล็อกกระทรวงการคลังก็เดินหน้าฟื้นฟูประเทศอย่างเต็มที่สอดคล้องตามยุค New Normal มั่นใจว่าจะสามารถพลิกฟื้นฟูประเทศกลับคืนสู่ภาวะปกติได้อย่างแน่นอนอย่างไรก็ตาม ดอกเตอร์ธนากรหวังคงบุญชนะได้ออกมาชี้แจงแล้วว่าการรับเรื่องร้องทุกข์คนไม่ได้รับเงินช่วยเหลือทั่วประเทศมีมากกว่า สอง ล้านฉบับ ล่าสุดคัดกรองใกล้เสร็จแล้ว เตรียมหามาตรการช่วยเหลือต่อไป หากมีความคืบหน้าอย่างไรจะมาแจ้งให้ทราบในครั้งต่อไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง YouTube เพื่อจะไม่ได้พลาดข่าวสารในครั้งต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ